สวัสดีทุกคนจ้ายินดีตอนทับเขาสู่่องควันไส้สแซดลเปิดมาเจอกันคิดนี้เฮากับสิผ้ามาลงครัวเดี๋ยวสิมาเห็ดเมนูป่าภูเขาแซ่บๆกินเพราะว่าเข้าไปหาป่ามาเลยเดี๋ยวเฮากับสิมาเห็ดเมนูแซ่บๆสู่กินคือเก่าจา้าเมนูวันนี้นั่นก็คือแกงสม้มดอกแคเพราะว่าดอกแคเฮา,เามันลาย สริงพี่ยังเดือยแต่แนี่ดอกเราแค่นี่แหละที่ปลูกไว้เ <c oughs> ดือดนั่นกับแบบยากินเบิร์ดเดียเ๋ยเราก็คือเก็บดอกแค่สดๆจากต้นไปใส่แกงส้มปลาภูเขาโอ้โหว่าซื้อมาจังไดแต่ว่าขอเอิวมาปลาภูเขาเพราะว่าเขาหาอยู่ในภูเขาแถววา,ททาเท่านเองเดี๋ยวเก็บดอกแค่ก่อนปลากับลรมาาหนึ่งสองสามสี่ห้แต่หาโต ประมาณนั่นเดี๋ยวกะิีบใส่เอาคือเก่าเพราะว่าน้องที่เข้าไปใส่เอาปลาฮ่นะเดี๋ยวเขากระทมพอจานแล้วเขาก็ต้องเอามากินนั่นแหละจ๊ะจ็บหราแค่กันาแค่สดๆใหม่ๆก็แสบตัว่าเมื่อไหร่เอาไปสูกก็แสบแสบไหวาน ดอกแคแดงมั่นม่เป็นลายที่ดอกแคขาวเลยแต่ว okay. ่าต้นดอกแคแดงมันจะสูงสูงเอาไปยากดอกแคขาว่ไนเอาสบายมันเสียมันเสียที่คนเก็บอยู่เลคนเก็บมันมีปัญหาอโย่ามันเสียดอกจุงจุ่มนี่ก็หวา่านี่ บานบานนี่ก็แซ่บคือกัน,ส,น,กนสิเก็บไปได้หลายโลแกงสมก้มเราแค้นเขากันเนี่แต่ก่อนปลูกตน้นอ่านี่เนาะต้มจันทร์ต้นส้มจันทร์ก็กเอามาแกงส,มกส้มก็แซ่บแล้วก็เอาไปขวารไปพัดก็แสบทุกกัน,น,นเป็นดอกดีคือกันเนี่นส้มจันทร์แต่ว่าหยากินไม่แล้ว แค่ห้าบออืกดกำสิกินเอาไปหลวกกินกับไอปอนกับแสบเด้กินกับปนให้กับแก้วตาทีใหญ่มากภูเขา ใส่เวทเอาสองสี่หาอ้ยอยเดี๋ยวเ่าไปกินไปเฮ็ดแกงส้มจ้าม,มือนาะเดี๋ยวไปสใส่หม่แต่ว่ามือนี้ก็เอาสัมผินกอดอุย้ยเนาะฟ้ามก็ตมันใหญ่หรอกบางแล้วคือกล่ำจีไรจะเป็งยังนี้มันเนี่ยจะเ,เ,เจ็บขนาด บมเป็นข้างดำเนื้อข้างเหลืองนี่คั่วเร้วเรียบร้อยจ้าสำหรับปลาเส็ดเก่งสมต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมามัน็คือนปลานี่นเลยล่ะนี่จะเบิ้งสีมันปลานี้นสัสๆเพียงแต่ว่าต้นบมใหญ่แล้วก็สีมัน่หลายแต่ว่าหัวมันใหญ่ด้วยหัวมันโปโปว๊ามบมมีแนวกินนี่อยู่น้องอะนะก็ได้รประมาณนี้จ้าสำหรับ ปลาสีแกงสมเนี่ยเนี่ยสีต้มต้มแล้วก็เอาสีมันมาตำมุนๆใส่กับน้ำแกงส่วนว่าตัวที่เฮากันไว้สามตัวอันนี้สีทอดประมาณนี้อันนี้จะเป็นนามมะขามซุรด้วยมะขามเปียกแซ่ใส่แกงสมส่วนว่าพริกแกงสมเขาก็ซื้อเขาจัมาบริตํำเองประมาณนี้จ้าเดี๋ยวเอาสีเขาโตไปข้างโมกอน ทางหมอตุอต่มปลาตุ่มสามตัวนี่แหละหนึ่งสองสามปลาเนี่ที่หามาได้ก็เฮ็ดกินขื้นกันเนอะทุกตัวที่ได้มาเข้ากับสิเฮ็ดกินจ้าบริทิมเย้ยมันหายากเยีย เดี๋ยวเราก็สิมาทำการปรุงแกงสมของเฮาอันนี้ก็สิเป็นคิดแกงใสร่รูมหมอไปเรือยอันนี้สิมีปลาที่เฮาต้มเด,เดี๋ยวก็เอาตั้งแต่สีนมันกะามันเอาหิมเอาลงใส่หมอือขึ้นกาปลาสองตัวเดี๋ยวนี้หนึ่ง ส่วน,นก,ปนนนาากปะนกปนนินี่น้ามะขามเปียกนี็ต้มไปนรดนึ่งเๆขาดไปได้ในแกงส้ม ต้องใส่น้ำตาลนั่งจ้าอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแกงส้มนี่ต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวด้วยกันน้ำตาลปี๊บหอมน้ำตาลมะพร้าวช่วงนี้บริกรกินน้ำตาลทรายสื้อต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวนะเมื่อนี้แกงสมต้องเสียออกส้มๆหวานๆจักหน่อยแล้วก็ออก มนันนว์เสบเดี๋วเขากระสีต้มเขียวไปไเรื่อยๆจนซิมบิงมันเสียบในใจนะเอาไปเอาดอกไม้เท้าไปเก็บลงไปนะะนั่นก็คือดอกแค่อันนี้กันซีเมนพงคนอโนใส่ลงไปเล็กน้อย บอกไงคำเดียววเาแซ่บจัดจานในสามย่านเดี k han k han í, í, ๋ยวต้มเขียวกันจักน่อยแล้วก็สิเอาดอกแค่ลงใส่แล้วก็สิทอดปลาทอดกรอบเอาหนำแกงตักห้วหมดไม่อยากบ่าถึง ป้าเ้ากับสินลายๆนะก่างบะค่อยมีเฮ้ยนะแกงส้มเ้าก,กัไล่ทีเด้อเด้อเดี๋ยวสิเอาโอเแคลงไปได้วยจ้าโอเแคสดๆจากต้นใสหม้อลงไป ใส่ใส่ทั้งแถวทั้งนี้เลี้ยงกใจเลยเงียบร้อยสำหรับปลาทอดเทาทอดออกมาแล้วกับสิเลือดตั้งแต่กลางแบบนี้เลยปลามันจอยเนาะมีแป่กลางกับหัวเดี๋ยวเราก็สิตักน้ำแกงสมมาหวด เสแแบกแบบที่นี่กินตามสภาพแล้วกระานาปลามันหน่อยมันจอย,ยมันก็มีแต่กลางเฮ้ยกะยากันตามสภาพแล้วกระานาของเฮาแล้วละจ้า,าตักน้ำแกงสมต้องใส่ปลาทอดโตใหญ่ๆของเฮาเดี๋ยวเฮากะสิขอโตไปกินแกงส้มก่อนนะจ๊ะแต่ว่าสิบรอกินในเบิองเด้อเพราะว่า มันมืดมันคำเล้วอยู่เฮือนนี่เข้ากับ่มมีไฟฟ้าเด้แต่ว่ามีไฟโซลาเซลล์อยู่ข้ออะไตั้งแต่ว่าเงี้ยงไห้มันมืดแต่ว่ามันก็สู่ไฟฟ้าไดายย้ดถกเนาะตาแกงสมกับสิป,ประมาณนี้เห็ดย่านนก็แซ่บย่านนั้นเนี่ยแต่ว่าก็เห็ดกินตลอดตลอดส่วนไลกับสิเห็ดแกงสมกุ้งมันเสียบหรอเคเ้าก็สดๆดจากต้น าาเก็สดๆจากน้องโอเคจ้าเดี๋ยวขตโตไปกินก่อนนะจ้า